หนุ่มเขมรเดือดท่านผู้ชมเมื่อเห็นเงินเรียวนะครับที่เขาใช้อยู่เป็นประจำนะครับแต่ในสายตาคนจีนนะครับกลับเป็นได้แค่ ที่เช็ดตูดหรือว่ากระดาษเช็ดตูดนั่นเองเดี๋ยวผมจะให้ดูในคลิปครับ
យកលុយខ្មែរទៅអាច
យើងមិនដឹងជាអាបកាច់ណាទេជូអាចឲ្យយកលុយទៅគេអាចអើយនឹងជាលុយរបស់ខ្មែរ
អូសលុយយកលុយខ្មែរទៅអាច
យើងមិនដឹងជាអាបកាច់ណាទេជូអាចឲ្យយកលុយទៅគេអាចអើយនឹងជាលុយរបស់ខ្មែរ
អូសលុយយកលុយខ្មែរទៅអាច
យើងមិនដឹងជាអាបកាច់ណាទេជូ
โอ้โหนะครับท่านผู้ชม ได้เห็นอย่างชัดเจนครับไม่มีความหมายครับนี่ครับ ไม่มีความหมายครับซึ่งเงินเรียวเนี่ยเขมรก็คือเงินประจำชาติของเขมรนะครับนะเขาก็หลักๆเลยครับเงินเรียวแล้วก็เงินดอลลาร์ที่เขาใช้แล้วก็เงินบาทไทยนะครับ แต่เงินเขมรนะท่านผู้ชมเงินเรียวเงินประจำชาติเนี่ย คนจีนนะท่านผู้ชมที่อาศัยอยู่ที่นั่นนะครับพวกแก๊งสแกมเมอร์ เขาไปเห็นในถังขยะนะครับเขาก็อุตส่าห์หยิบขึ้นมาดูว่าโอ้โหนี่มันแบงค์จริงนี่นาเงินเรียวนี่นานะครับแต่สุดท้ายนะครับมีมีค่าได้แค่ กระดาษชำระล้างกระดาษเช็ดตูดท่านผู้ชมโอ้โหนะครับนี่คือสิ่งที่ได้เห็นนะครับซึ่ง แบงค์ธนบัตรนะครับหรือว่าเงินเรียวเนี่ย ก็บอยศเชื่อว่าเงินเรียวเนี่ยก็ไม่ได้มีค่าสำหรับคนคนเขมรแหละก็ต้องหันหันมาใช้เงินดอลลาร์หันมาใช้เงินบาทไทย ซึ่งเงินดอลลาร์เนี่ย ปกติเลยเนี่ยเขาจะจ้างเป็นเงินดอลลาร์นะครับนะจ้างเป็นเงินดอลลาร์เลยในเขมรน่ะ เงินเรียวเนี่ยแทบจะว่าไม่ได้พูดถึงเลยเดือนเท่าไหร่นะครับงานโรงงานตัดเย็บก็จ้างเป็นเงินดอลลาร์นะครับแต่เงินเรียวเนี่ยเงินเขมรเนี่ยไม่ใช้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่หนุ่มหนุ่มเขมรนี่ได้เห็นเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ต้องการนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็หัวสะโครกเนี่ยที่เป็นแบบนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นจีนที่เขามัก จะ ทำแบบนี้นะครับนะแล้วก็ถือได้ว่าเห็นอย่างชัดเจนนะครับ กระดาษทิชชู่นะครับ ราคาไม่กี่บาทนะครับคิดดูว่ากระดาษทิชชู่ราคาไม่กี่บาท แต่จีนเขาเลือกที่จะไม่ใช้นะครับกระดาษทิชชู่ เขาเลือกที่จะเนี่ยครับจะใช้ไอ้ที่เป็นแบงก์ของเขมรเนี่ย มาใช้แทนนะครับกระดาษทิชชู่ โอ้โหนะครับคือมันจะได้เห็นอย่างชัดเจนเห็นแบบเป็นรูปธรรมนะครับว่า ต่อให้ เขมรนะครับจะมโนจะอวดดีอวดเก่งขนาดไหน แต่สุดท้ายพอเจอของจริงนะครับพอเห็นว่าคนจีนทำจริง คุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้หรอกครับนะเพราะว่าคนจีนเนี่ย ผมเชื่อว่า เขาไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายอยู่แล้วถ้าเรื่องกฎหมายในเขมรน่ะ เพราะว่าเขาอยู่มานานเหมือนพวกสแกมเมอร์หัวหน้าสแกมเมอร์แบบนี้นะครับ คือได้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไร้ค่านะครับถึงถึงสิ่งที่ คนเขมรตั้งใจเนี่ยคนเขมรที่จะอยากนำใช้เงินเรียวเพื่อให้อัตราลดอัตราการเงินเฟ้อ การใช้เงินบาทหรือว่าเงินเรียวต่างๆเนี่ย เงินบาทเงินดอลลาร์เนี่ย ถามว่าเกี่ยวไหม ถ้าว่ามันมันเกี่ยวตรงที่ว่าทำไมเขาถึงใช้เพราะว่าเงินเหล่านั้นไม่ได้มีคุณค่านะครับเงินเรียวอ่ะ ไม่มีคุณค่ากับเขาว่า มันซื้อได้น้อยนะครับนะ เหมือนเงินลาวก็เหมือนกันนะครับถ้าเขามีเงินบาทเขาก็จะถือเงินบาทเพราะมันแพงมันมี มันมี มูลค่าที่สูงกว่าเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนเขมรเองอ่ะ ผมว่าเชื่อแหละ เขาก็คงไม่อยากใช้อ่ะโดยเฉพาะคนจีนนะครับไม่ใช่เงิน คนไม่ใช่ไม่ใช่เงินจีนนะครับนะเงินที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ต้องจับนะครับนะเอาไม่ต้องครอบครองมันนะครับเพราะว่ามีเงินดอลลาร์มีเงินจีนอยู่แล้วนะครับมีเงินบาทไทยอยู่แล้วนะครับ นี่แหละครับเขมรเขาได้แต่คิดนะครับเขาได้แต่บอกว่าเงินเขาเนี่ยมันมีคุณค่าเงินเขาเนี่ยมีแต่คนอยากได้นี่แหละเห็นนะครับ พอเห็นไม่รู้ความจริงพอรับไม่ได้ก็เดือดดาลนะครับออกมาตัดพ้อออกมาด่าดูเดือดนู่นนั่นนี่ มันเป็นรูปธรรมแล้วว่าเงินที่มันมีคุณค่านะครับเงินดอลลาร์นะครับเงินบาทไทยนะครับนะเงินจีนนะครับ สองสามอย่างนะครับที่ที่อ้อมๆเนี่ยครับนะที่อาเซียนเราเนี่ยเนี่ยนะอาเซียนเนี่ยที่ที่เราใช้กันเนี่ย เพราะฉะนั้นในกรณีที่เห็นแบบรูปเป็นรูปธรรมแบบนี้นะครับได้เห็นถึง ความชัดเจนแบบนี้คุณจะทำยังไงครับนะ จะบอกว่า คนจีนเนี่ย เขาไม่ใช้เงินเรียวหรอกครับอย่าบอกว่าเขาไม่ใช้เลยครับนะ คิดดูสิครับ กระดาษทิชชู่นะครับนะ มันมีเยอะแยะมากมายในร้านค้า เขายังไม่ไปซื้อเลยครับนะ ไม่ไปซื้อเลยเพราะฉะนั้นได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนะ ได้เห็นแบบเป็นรูปธรรม นี่คือสิ่งที่ เห็นแล้ว มันก็พูดได้ชัดเจนนะครับว่าเงินที่ มันเหมือนเหมือนเศษกระดาษนะครับนะ เงินที่ ดูแล้วไม่อยากใช้ เขาก็ทำให้เห็นแล้วว่า เขาไม่จำเป็นนะครับนะไม่จำเป็นที่ต้องจะใช้เงินเรียวนะครับเพราะว่ามันมีเงินดอลลาร์นะครับนะ เงินจีนก็ใช้ได้เงินหยวนก็ใช้ได้ นะครับ คนที่ เขามีศักยภาพที่เหนือกว่าเขาก็จะทำให้เห็นเลยว่า คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ แน่นอนว่ารัฐบาลเนี่ย ของเขมรเองเนี่ยถ้าจะไปเปรียบเทียบกับจีนเนี่ย มันก็เหมือนขี้เล็บอะท่านผู้ชมนะครับ ไม่สามารถที่จะ มาใกล้เคียงได้เลยนะครับไม่สามารถที่จะตอบโต้ได้เลย คือสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับที่ทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่าในกรณีที่เขมรนะครับอวดดีอวดเก่งนะครับ หาว่าเนี่ยไม่ใช้เงินบาทก็ได้นะครับ แม้แต่จีนเนี่ยครับนะเขาก็ยังไม่ใช้เลยนะครับเขาไปอยู่เขมรแต่ย่ำยีเงินเขมรแบบนี้นะครับแล้วเขาไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้มีใครมาจับเขานะครับคนเหล่านี้คือสามารถทำได้ทุกที่นะครับ แต่เงินบาทไทยเนี่ย เขาไม่ทำแน่นอนนะครับคนต่างชาติมีแต่คนเขมรนะครับบอกว่าแบนเงินบาทไทยนะครับไม่ชอบเงินบาทไทย แต่บ่จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างยังยังใช้อยู่เลยอาหารการกินก็ยังกินอยู่เหมือนเดิมแต่มโนนะครับสร้างภาพขึ้นมา สร้างจินตนาการขึ้นมาว่า ถ้าเราไม่ใช้เงินบาทไทยเนี่ยคนไทยจะแย่ คนไทยครับการค้าขาย ไประดับโลกนะครับนะการค้าขายไปทั่วโลก ไม่จำเป็นหรอกครับนะเขมรไม่จำเป็นเลย ไม่มีเขมรเขาก็อยู่ได้ ไม่มีเขมรเศรษฐกิจก็ไม่ฝืดเคืองนะครับเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนากว่าเป็นประเทศที่เจริญกว่า เป็นประเทศที่ล้ำหน้าล้ำสมัยกว่านะครับไม่มีจุดไหนเลยครับที่จะบ่งบอกว่าเขาต้องการ คนเขมรขนาดนั้นแต่เพียงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านนะครับก็คุยไปมาหาสู่กันได้คุยกันรู้เรื่องนะครับมันแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้น นาทีนี้นะครับ ตัวใครตัวมันประเทศไทยไม่ยุ่งกับเขมรแน่นอนท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ครับ สวัสดีครับ